บ่าวนนท์เอ้ย เข้าไปแล้วบ่ได้วันไหน บ่ได้ดู นอนบ่หลับ เจอกันที่อุดรแม่สมหมายพรุ่งนี้ครับ อำเภอทุ่งฝนแม่สาลี เร่าร้อนแม่ก็เหมาทุกเดือนแล้ว ไม่ต้องเหมามันอดบ่ได้กินบ่ได้นอนบ่หลับ กระสับกระส่ายคือคนสิเป็นแหล่งเป็นลม มื้อไหนบ่ได้เบิ่งเพิ่นว่านะครับ บ่าวนนท์ออกไปไลฟ์สดหน้าเวทีซุมื้อซุมื้อแม่ ลางมื้อก็สัญญาณบ่มีนะครับ แม่ก็ต้องเข้าใจบ่าวนนท์นำแน่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี บ่าวนนท์มาอัดคลิปอยู่พี้ มาโหลดคลิปอยู่มุกดาหารพี้ มื้อวานนี่ไปอัดคลิปไว้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี บางมื้อก็สัญญาณชัด บางวันก็สัญญาณไม่ชัด ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของบ้านเจ้าภาพนะครับ มื้ออื่นอยู่ทุ่งฝน อุดร ทุ่งฝนเคยไปลำหลายปีแล้ว งานฟรีนะครับ มื้ออื่นก็เตรียมพร้อมทั้งอุดร ทั้งสกลนคร หนองบัวลำภู แถวแถวมอมอแมบแมบนะครับ หมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ 8 ค่อยไปหน้าหลายแล้ว แม่คิวงานสิเบิดแล้ว แม่ไปเบิ่งหมอลำก็อย่าลืมถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ไว้โพสต์ เอาไปอวดหมู่ เอาไปอวดพี่น้องป้องปาย เอาไปอวดมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอาไปอวดพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ว่าได้ไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยแล้ว สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เพิ่นว่ามาเบิ่งนะครับ เป็นหยังใจเกินร้อยบ่มีมื้อว่างจักมื้อ เป็นหยังใจเกินร้อยคือคิวงานเต็มแล้วปีหน้านะครับ มาชมผลงานการแสดงของลูกหลานนะครับ อย่าให้เพิ่นตั๋วได้นะครับ มาเบิ่งนะครับ เบิ่งหน้าเวทีบ่ได้ก็เบิ่งกลุ่มปิด เบิ่งกลุ่มปิดบ่ได้ก็เบิ่งไลฟ์สดอยู่เพจคณะเด้อแม่เด้อ เป็นอาการเดียวกันเลยเพิ่นว่า บ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับกินบ่แซ่บ เพิ่นว่า โอ้ยแม่ อันสมัยแต่เก่าคืนหลังนี่ บ่าวนนท์ก็ติดซีรีส์ญี่ปุ่นเด้ ซีรีส์เกาหลี อันหยังเกาะ อันเพิ่นเฮ็ดอาหารนั่นแหม โอ้ย ข้อยก็เบิ่งเบิ่งเนาะ แดงจังกึมแม่นหยังนี่ล่ะ ข้อยก็ติดช่วงนั้น อีหลี คันบ่ได้เบิ่งนี่นอนบ่หลับกินบ่แซ่บ อารมณ์ก็หงุดหงิดพร้อมนะครับ ฉะนั้นวันนี้ไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ จิ้มไปที่ลิงก์นะครับ คุณแม่ที่น่ารักครับ EP ที่ 18 137 บาทนะครับ เข้าไปที่ลิงก์แล้ว พ่อเอาไปส่งทั้งพูน พูน นี่ไปหน้ารถทั้งนี้ ไปได้บ่ นี่ไปนี่ได้บ่ นี่พ่อมานี่นะครับ เจ้าภาพเอาข้าวน้ำซ้ำปลา ข้าวใหม่ปลามัน ซี้นแห้งปลาตายมาส่งแล้วนะครับ มื้อแลงก็สิโคเร่โคเร่ ลาบงัวต้มไส้งัวน้อยนะครับ นี่ พอเจ้าภาพปาดได้ข้าวสี่สอบ พ่อลงนี่ให้เนี่ย นี่ บ้านเฮาฝนตกจักเทื่อบ่
นี่บอก
แม่น
บ่ตกตกแค่
บ่ตก
ประมาณกิโลนึงข้างนั้นก็ประมาณกิโลนึงเพราะว่า
ทั้งนั้นก็ตกทั้งนี้ก็ตกทั้งนี้บ่ตก
เมื่อสมควรบ่ตก
มือสมโภชบ่ตก
แต่ว่า
เลี้ยวบุญเพิ่นจังตก
เลี้ยวบุญบ่ให้เลี้ยวมาลำ
เออให้เลี้ยวหมอลำก่อนจังตก
ตกมาฮอดทางข้างนั้นก็ประมาณกิโลนึง
เป็นล่ะ
ประมาณกิโลนึงก็อยู่ว่าง
โอ้ ครับ ได้เข้าหลายบ่ปีนี้พ่อ
ก็
พอได้อยู่ได้อยากพอได้กินได้ทานเนาะ
ได้กำไรน่ะที่
โอ้
เสียจะเป็นค่าปุ๋ยค่ารถเกี่ยว
แมนแมนคือกันพ่อเพราะว่าบ้านใด แมนครับ เจอกันครับคืนนี้ข่อยเจอเจ้าหรือเจ้าเจอข่อยแม่อย่ามาตัวข่อยเด้อ อย่ามาตัวกันเด้อแม่ โอ้ยข่อยสะอ่อนสนามมันแคบ สนามดีอยู่แต่มันแคบ สนาม ฉะนั้นวันนี้เตรียมความพร้อมในการ มาฟังร้องฟังลำเด้อแม่อันถ้าว่ามักหนาวก็เอาผ้าห่มมานำที่นอนหมอนมุ้งมาพร้อมถ้าร้อนก็เอาพัดลมมาเปิด เดี๋ยวนี้พัดลมสมัยใหม่แล้วบ่ต้องใช้ไฟก็เปิดได้พัดลมพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่นว่าข่อยสะออนแม่เพ็ญเอามาเปิด นะครับมื้อแลงเก็บบัตรหน้างาน100 บาทเด้อสำหรับแม่ที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดบ่าวนนท์นะครับที่หลังหมู่นะครับหน้างานจะเก็บบัตร100 บาทนะครับที่สนามวัดบ้านหนองผำ ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีครับหน้างานเก็บบัตร120 บาทส่วนในกลุ่มปิดเท่า137 บาทนะครับบ่น้อยบ่หลายบ่ตายหาใหม่ครับแม่นะครับสำหรับเงินค้ำกำเกี่ยวเฮาเนาะ จักตายไปสิได้พ่อมาล่ำบ่ นะครับ เนี่ยมาเอาบุญน้ำเพลินสะก่อนนะครับตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังลงติดตั้งระบบเวทีนะครับน้องๆแดนเซอร์รถบัสมาฮอด2คันแล้วน้องกาฟิวยังเดินทางมาไม่ถึงครับเป็นจังไดเนาะน้องไส้หลาคอยผมเป็นเอ้ยผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดบ่นนอยู่จะฟ้าวโทรมานี่แหละบ่นนเวลาไลฟ์สดนี่อีแม่มักโทรมาหา อย่าฟ้าวมาเด้อขอโทษลองหลายๆถ้าโทรมาสัญญาณเน็ตมันสิตัดพี่น้องสิขาข่อย ให้บ่นนอวยลงโป่งไว้ซะก่อนจังโทรหาบ่นน นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในกลุ่มปิดหรือการติดต่อประสานงานหรือ จะเป็นเจ้าภาพเครื่องดื่มก็ดีจะเป็นเจ้าภาพกับข้าวกับน้ำเอาสิ้นแห่งปลาตายเขาไม่ปลามั่นเคียงนัวคั่วเกียงปลาแดกปลาล่ามาฝากอะให้บ่าวนนลงไหลสะก่อนนะครับจังโทรหาบ่าวนนเด้อนะครับ สวัสดี638ท่านพี่น้องปองป่ายอยู่บันเหนือบันไตบันไกลบันไก่ฟังซ้ายฟังขวาแม่น้ำของแม่น้ำโขงหมอลำใจเกินร้อยวันนี้มาพร้อมกับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยแจกทอง3รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทให้พี่น้องบ้านหนองผำนะครับ มีฝา M100 เอาฝา M100 มาส่งนะครับสีฝาก็ได้หนึ่งฝาก็ดีคันเจ้ามีบุญมีวาสนาเจ้าก็ได้คือเก่าบ่ต้องส่งหลายถ้าว่าเฮามีบุญเฮาก็ได้3รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทฮ้อนๆแบบนี้ พี่น้องทั้งอุบลอยากอาบน้ำสระผมสีเขียวแปรงฟันนึกถึงผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับ3ขวด 1,000 บาทมีจำหน่ายที่หน้างานรวมไปถึงบริการส่งหน้าบ้านแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้วิธีการสั่งของบอสแคร์นะครับทักไปที่เพจบอสแคร์นะครับมีแอดมินในการ ตอบกับพี่น้องอยู่นะครับมีพนักงานแพ็คของส่งอยู่นะครับสั่งมือนี้บ่เกิน10มือได้ครับ สำหรับสั่งผลิตภัณฑ์บอสแคร์แล้วประสบปัญหาต่างๆเพราะว่า สั่งไปโดนแล้วบ่ได้นะครับสามารถเช็คได้นะครับที่เพจบอสแคร์นะครับน้องออยนัดเนากระไดเบานุ่นกระไดนะครับ สามารถทักไปหาได้สำหรับการสั่งสินค้า ฮ้อนฮ้อนแบบนี้เดือน4เดือน5ฮ้อนอุกอังเอาอยากไปนอนตากแอร์นึกถึงเดอะบอสกรีนโฮเทลนะครับอยู่บ้านคำเรียน กันทรวิชัยมหาสารคามเดอะบอสกรีนโฮเทล เปิดแอร์ได้เย็นจนสั่นงักครับตื่นมามื้อเช้าสีเขียวด้วยบอส สีเขียวแปรงฟันอาบน้ำด้วยผลิตภัณฑ์บอสแคร์แล้วก็ออกมากินข้าวเพิ่นมีข้าวเลี้ยงพร้อมมีต้มใส่หัวน้อยตำบักหุ่งก้อยกระป๋อม มีหอดซุปดอกสังให้พี่น้องได้กินอยู่ที่เดอะบอสกรีนโฮเทลนะครับสำรองจองที่พักได้ที่เพจ เดอะบอสกรีนครับผู้ใดไปอันพักโรงแรมหัวหน้าอันบ่ถ่ายรูปต้นไม้มาให้บ่นนเบิ่งแน่บ่แม่นมันตายปาข่อยแล้วติ ต้นจันผาเอาไปปลูกอ้อมโรงแรมไว้จักสิเป็นแนวใดนะครับเอามือแลงมาตุ่มมาโฮมมากินข้าวหอมผ้ากินปลาหอมตอนกินซีนแห่งปลาตายมายามลูกยามหลานมีแบ่ง20ขาดก็ห้อยใส่เสียกมา มีปลาร้าแซ่บปลาแดกนัวก็เอามากินนำกันแม่มื้อนี้ลูกหลานทำการแสดงที่เรือวัดบ้านหนองผำตำบลยางโยภาพอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีเป็นงานฉลองศาลาการประเรียนเพิ่นนะครับเก็บบัตรหน้างาน100 บาทเบิ่งหมอลำตลอดสอดแจ้งมื้อนี้มีซอแอนอรดีพร้อมนะครับมาก่อนได้นั่งทั้งหน้ามาซาบ่ได้เบิ่งเพราะว่าสนามเพิ่นแคบมีสาดเอาสาดมาปูเด้อแม่นะครับเบิ่งไลฟ์สดบ่าวนนท์อยู่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนสาดเต็มแท้นะครับ บ่าวนนท์เพิ่งมาฮอดบ่ป้าตุยครับบ่าวนนท์มาฮอดแต่ถึงแต่โดนแล้วบ่าวนนท์อันแวะตลาดอำนาจอยู่ประมาณเที่ยงบ่าวนนท์มาฮอดบ่ายโมงป้าตุยซื้อบัตรไปครับ FC ครับบ่าวนนท์ พี่วัชราพรมณีสกุลโอ้เจ้าภาพแม่อุปถัมภ์พึ่งตอดปวดตัวนี้เนาะ สวัสดีไอ้ซ้ายครับอ้ายบุญหลายเฮาสิได้เห็นกันบอทั้งร้อยเอ็ดแม่อรยาถาบวรสู้ๆนะครับทีมงานใจเกินร้อย31ได้พักวงอีกใช่ไหมครับบ่าวนนท์31บ่ได้พักได้แม่บ่ได้พักครับ31คิวงานเต็มมีแต่มืออยู่อันศรีสะเกษแล้วก็ไปสมุทรสาครนั่นแหละได้เล่นเดินทางมือนึงนะครับ เดินทางไปหน้างานได้ว่างมือนึงมือมีมือเดียว แม่อรยาซื้อบัตรแล้วหรือยังครับจิ้มไปที่ลิงก์นะครับบอลนปักลิงก์ให้แล้วนะครับ วันนี้พูดดีมากๆบอสบอยต้องยิ้มออกแน่นอนโอ้ยหัวหน้า3มือดี4มือหน้า ใครอึ้งลึงอึ้งลึงพี่น้องจักแล้วเป็นหยัง หัวหน้าข่อย มื้อใดได้กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีเพิ่นก็ยิ้มยิ้ม มื้อใดเพิ่นบ่ได้กินข้าว กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับเพิ่นก็สิหน้าไข่อึงลึงอึงลึงขึ้น บ่นนบ่ค่อยย่างไปหาดอกหัวหน้ามีแต่เพิ่นเอิ้น สวัสดีครับพี่น้องเดินทางมาหอดจอดถึงแล้วคืนนี้สนามบ้านแฝกตำบลดอนเงินอำเภอ เชียงยืนมหาสารคามเบิงฟรีสอดแจ้งกับงาน ขึ้นบันไม้ครับ มื้อนี้อยู่กลางทุ่งนาครับกับบรรยากาศ ฟังลำกลางทุ่งนา เดี๋ยวบ่นนชาร์จเสียบแบต power bank เบิดหนึ่งแม่ สวัสดี23ท่านครับ ใกล้บ้านแม่แตนไหมห่างจากสำนักงานนะครับห่างจากสำนักงานบ้านพักหมอลำใจเกินร้อย อยู่ที่20กว่ากิโลครับพี่น้องนะครับอยู่ที่บ้านแฝกตำบลดอนเงินครับเชียงยืนมหาสารคามก่อนฮอดสี่แยกเชียงยืนครับก่อนถึงสี่แยกเชียงยืนนะครับอยู่ติดส้น มาทั้งอันวัดสว่างหัวนาคำเมืองกาฬสินธุ์ทั้งพีเด้อพี่น้องนะครับ เข้ามาในหมู่บ้านเติบหนึ่งนะครับอยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับนี่บ้านเจ้าภาพเพิ่นได้ ผู้บ่าวฝรั่ง นะครับเพิ่นเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับชมฟรีซอดแจ้งกับหมอลำใจเกินร้อย เต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบนะครับ มื้อนี้สอบบ่ได้มานำซอสิไปนำกรุงเทพมื้ออื่น นะครับฉะนั้นพี่น้องเตรียมความพร้อมนะครับยามมื้อแลงสิมาฟังลำ อยู่กลางไฮ่นาแม่มีฮอดฮูอีปู นะครับเพิ่นกำลังปรับสนามโอ้จังแม่น บ่นนน่าจะเป็นที่ของเจ้าภาพบ่นนว่านะน่าจะเป็นที่ดินของเจ้าภาพ นะครับ นี่บรรยากาศมื้อนี้อยู่ในป่าเลยอยู่กลางทุ่งนาพ่อแม่ลำบากในจักหน่อยนะครับห้องน้ำมี3ห้อง งานฟรีนี่บ่ต้องห่วงเบิ่งมื้อคืนนี่แบบโอ้ยจนเต็มอาญะอยู่ เมื่อเช้าก็ไปไลฟ์สดให้ได้เบิ่งนะครับสวัสดี28ท่านครับแม่เพชรชลาสวัสดีเจตานะครับแม่สมจิตแล้วก็แม่แหม่มผ่องศรีครับ สวัสดีแม่สุภาพรครับขอบคุณรูปหัวใจจากแม่ชวีแล้วก็แม่วันธนาครับ ฮ้อนบอบอนนฮ้อนครับแม่ฮ้อนแต่ก็ต้องอดเอา ฮ้อนแต่ก็ต้องอดเอานะครับมื้อแลงคนหลายแท้นะครับหม่องจอดรถมีรับฝากอยู่นะครับแม่มีรับฝากแต่สำคัญคือห้องน้ำบ่มีเด้อผู้สิมาฟังลำมื้อแลงอดทนอดทน นะครับมีอยู่3ห้องแต่บ่นนคิดว่าไม่น่าจะพอเพียงพอนะครับ นี่สนามเวทีเขาตั้งอยู่หม่องนี้เรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้วนะครับมื้อนี้บ่นนแวะที่ตลาด เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เอาสารมาปูแน่พ่อใหญ่เตี้ย
กูยังคนสิลงของทำงาน
เอาคือลงไว้แท้
บ่ายสองเดี๋ยวไหมคนหาหกคนหนึ่งไหม
บ่
หรือว่าสิเลี้ยวง่ายว่าสิ
บักปามลงไป ฮะ
ลงมันกับเฮ็ดที่เจ้าเบ้า บ่ายแผ่นในสามแผ่นก็นั่งเมาบ้าบ้าไปหมด มาเปียงปากคือ
ไม่คือบ่จิตใจบ่อยากสู้เนาะ คนอีหยัง
ผู้เฒ่าคือดิแม่เฒ่าเฮ็ดบ่อาย
ยังว่าเนาะ
ยามนอนก็นอนแม่นอน
สวัสดีครูใจเกินร้อยสวัสดีครับสวัสดีแม่แหม่มครับแดดครับบ่นนแต่ตอนเช้ามื้อคืนหนาวหนาวแม่สวัสดีแม่ลุงนภาลาพานิกรแม่ชวีอุดมศิลป์ใกล้บ้านแม่แท้บ่ทันได้ไปเบิ่งจ่าแต่แม่เบิ่งงานเดือนพฤศจิกา67จ้าแม่แชร์แล้วขอบคุณทุกการกดแชร์นะครับสวัสดี50ท่านครับ มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่งานขึ้นบ้านใหม่ของซ้อนะครับเพิ่นได้ผู้บ่าวฝรั่ง ที่บ้านแฝกตำบลดอนเงินอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สอดแจงมื้ออื่น 7 โมงเช้า 9 นาฬิกานะครับลูกหลาน จะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่บ่อกุ้งเผาหลักสี่สะพานใหม่นะครับ ทีมคอนวอยบ่ได้ไปเด้อแม่นะครับสิไปแต่ทีมศิลปินแล้วก็น้องๆแดนเซอร์นะครับ ผู้ใด สิอยู่ทั้งกรุงเทพนะครับ ก็ไปเตรียมต้อนรับ นะครับไปยามพี่ยามน้องไปยามลูกยามหลานอีกมื้อนึง นะครับวันนี้พุละ ปลายเดือนมกราคมนะครับ พบกับการ on tour รอบที่ 3 ของหมอลำใจเกินร้อยอีกเทื่อนึงหลังจากนั้นก็สิวางเว้นไป 3 เดือน กุมภามีนาเมษาคิวงานทางต่างจังหวัดเต็มนะครับกรุงเทพกันพุละ พฤษภานะครับ อาจสิได้ไปอีกเทื่อนึงเนาะ นะครับ หรือบ่แน่ถ้ามีงานอาจสิมีเสียบ มือสองมืออยู่นะครับ มื้อนี้เมนูหยังครับมื้อนี้อีสาน